สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับหัวใสไปเรื่อย หลังจากเราแวะเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ เราก็ได้มุ่งหน้า มาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอดีจอดแวะพักก็เช็คสภาพรถไปด้วย มองเห็นโซ่น้ำมันแห้ง และอีกอย่างก็ลืม พกสเปรย์ฉีดโซ่มาด้วยครับ ผมก็เลยตะเวน หา ขอซื้อ เพื่อจะได้ครับ พอดีข้างทาง เจอมอเตอร์ไซค์พี่ใหญ่ไทรอัมจอดอยู่พอดี ผมก็เลยแวะ เข้าไปขอซื้อหรือขอแบ่ง ของพี่เขา พี่เขาก็ใจดีแบ่งให้กระป๋องหนึ่งนะครับ พอดีเขามีสำรองไว้พอดีเขาเลยแบ่งให้ ขอบคุณพี่เขามากนะครับ ถ้าไม่ได้พี่เขาแย่เลยนะเนี่ย
กระป๋องเท่าไหร่ กระป๋องเล็กอ่ะ ครับผม อ๋อมันสวยกว่าอีก
30ครับ 30 บาท
เท่าไหร่
390ไปเที่ยวครับ
มางานแต่งน้องครับ
อ๋อ วันที่12ครับ เยอะ
ชิวสูงนี่ขับสบายเลยใช่ไหมพี่
มันก็ดีขึ้นนะครับตอนมันไม่มีมันต้าน
ผม100นี่ผมผ่อนแล้วมันเหนื่อยจริงครับเหนื่อยจริง
เรื่อง
ขอ ตายไปรุ่นก่อน เหนื่อยๆค่อยจะหาชิวสูงๆเหมือนพี่มาใส่เหมือนกันแหละ ขับเหนื่อยจริงครับ
จะนี่ยักร้อยนะครับ
ซี่วะครับ
ครับผม
900ที่100ครับ900
900เต็มเนาะตัวนี้
ครับ ตัว
แรงดีบ่
กับมาบิดกระดึงอยู่ครับกระดึง
แต่มันกับเพลงอยู่ว่าเนาะ
บริเวณกันหลายดอกครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้เพลงก็หลายเติบอยู่เด้
<laughs>
การที่บ้าน แห้งอยู่แล้ว
ครับ
โอ้มันแห้งแล้ว
โอ้มันแพง ตั้งค่า
พอดีเห็นรถเจ้าจอดพอดีเลยแหละรถเจ้าจอดที่ผมก็ได้ซื้อ <laughs> ผมเลยแวะเบิ้งหน่อย
แถวนี้มันบ่ค่อยมีหรอกครับ
แม่นบ่
บ่มีไผขายหรอก อันนี้ผมซื้อมาหนึ่งเจ้าของใส่เองครับ
อ๋อ
ก็เลย
ทำไม่ได้รถคันนี้นี่ผมบ่รู้เลย
อ๋อครับ
มาเฮ็ดแต่อยู่นี่นะครับอยากก็ได้
อ๋อ โอ้นอนตอนแรกพี่วันที่หนาววันที่ฝนไหม
ครับมาได้ไหนล่ะครับ
มาแต่ระยองเหรอครับ
ระยอง
โอ้ยยอดเลยว่ะ
โอ้ยเองแม่ขั้นมันไปมากเลย เนี่ย
ขี่มาเรื่อย
เฮานี่ละไปพวกปทุมราชเฮานี่ละไป ออกจากบ้าน ตี 5ฮอดคุณ 4 โมงแลงเนาะ
โอ้ย
ดากมุ่นเบิด
หนักมุมเลย
ลากไหว3ไหว4กันไป
ขี่จากนี้ไปอุบลผมก็เมื่อยแล้วเศร้าไม่แห้ง
เสียงมันดุกว่านะครับตัวนี้
เดียวที่แบบ
เสียงมันดูดีพอใส่ทอดแบบนี้
เปลี่ยนทอใหม่มันจะได้
ดังมวนเลย
เสียงมันดูได้เครื่องมันใหญ่เนาะ
ครับ ขี่รถมาแต่ระยอง ออกมื้อนี้วันนี้ครับ
ออกมาจากบ้านนะครับออกมาแต่ตี 3ตี 4หนึ่งขี่รถเล่นมาเรื่อยแวะจอดเขาคนออกคนน้องลุงมาเรื่อย
เหงาเลยเพราะว่าขี่ผู้เดียวนะครับ
อู้เสียงดูดีเลยครับ ได้เลยเสียง
น้องเคยผมก็ใส่เมกะโพด นี่อยู่ใกล้ๆลาดมันก็รอยอนี่นะครับ รถสปอร์ตมันแบบนี้ล่ะแต่ว่ามันเฮ็ดแบบเป็นหมอบ
เสียงมันดูดีเลยครับ
แม่นครับ
เครื่องมันใหญ่เนาะ
ได้มือสองมาได้พอ
หลังจากพบปะพูดคุยตามภาษา คนรักรถเหมือนกันครับ ก็อัธยาศัยดีครับพี่เขาสองคน ก็เราก็เดินทางต่อไป อุบลราชธานีนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ขอบคุณพี่สองคนมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้สองคน คงแย่เลยไปกันต่อเลยนะครับ
I told me that is called free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. I told me that is called free. I wanna touch everything.
ก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงริมโขง
มันใหญ่จริงอะเนาะ ครั้งแรกเพิ่งเคยเห็น อยู่ติดเมืองเลยซะเปล่า
ตอนนั้นเชื่อไหมว่าเรามองจากเนี่ย แม่งหลายโลนะ
เนี่ยผมยังถามเลยมันจากนี่ไปถึงนู่นถึงกิโลไหม
เออหลายโล ผมว่าไอ้ ฝั่งไอ้เชียงแสนนะเห็นไหม
อ่า
บ้านเพื่อนผมอ่ะ มันพาข้ามไปเที่ยวอ่ะที่แรกผมก็งงว่าเวลาขับเรือทำไมมันไม่ขี่ไปตรงๆวะ มันก็ใกล้ไงนึกออกไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะคือน้ำมันแรงใช่ไหมมันต้องขี่เฉียงๆเออมันต้องขี่เฉียงๆแล้วแม่งมันไม่ใช่ใกล้ๆนะมันไกลนะเนี่ย
อ๋อ น้ำแรงเลยแหละ เหรอ
หลายโลนะเนี่ย
โอ้แต่มันใหญ่จริงวะเนาะใครมาขุดไว้วะเนี่ย
บรรยากาศ ตอนเช้าๆ อากาศเย็นสบายดีมากเลยครับ นี่นะครับริมโขง สำหรับ ผมนะครับ คนที่เคยมาโขงครั้งแรก ของชีวิต ยังไม่เคยเห็นแม่น้ำโขง ครั้งแรกนะครับ ก็เมื่อวานนี่แหละแล้วก็วันนี้ ผมก็อยู่ ที่แม่น้ำโขง ใหญ่มากเลยครับใหญ่มากกว่าที่คิดอีก พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็มาดูที่พักของเรานะครับ ที่พัก นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อัตราค่าบริการ อันนี้มันรกหน่อยนะครับ เพราะว่ามีของ อัตราค่าบริการคืนละ300
บ้านเก่า
สวยอ่ะ มา ต้องมาถ่ายรูป โรงแรมระดับตำนานนะครับ โรงแรมศรีสุวรรณโรงแรมสุข สงวนนะ โรงแรมสุขสงวน อันนี้พิพิธภัณฑ์ บ้านคุณตรีประสาน สุดๆเลยครับของเก่า
เขากำลังจะถ่ายเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรครับเอาเลยครับ บ้านเก่า ว้าว อะไรเนี่ย สวยจังเลย มีแต่บ้านเก่าทั้งนั้นนะครับ โรงแรม สุขสวัสดิ์ สุขสงวนหรือสุขสวัสดิ์ สุขสงวน อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็จะเดินไปต่อสักพักครับ จอดรถไว้ที่โรงแรมนี่ ตอนเย็นก็จะมี เขาบอกว่าจะมีนางรำ น่าเดินชมนะครับ ใครผ่านมาทางนี้ สวัสดีครับ
นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าของ ถนนคนเดินของอำเภอเขมราฐนะครับ เงียบสงบ เย็นสบายนะครับอันนี้ตอนเช้าๆนะครับ เงียบสงบแต่ตอนเย็นเขาว่าจะมีนางรำนะครับ แต่ต้องเป็นอีก EP หนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้ ตัดย่อลงแล้วก็ยาวมากพอสมควรนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สวยครับสมคำล่ำลือจริงๆมีโอกาสก็ แวะผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับอำเภอเขมราฐถนนคนเดินครับ เมืองเก่า100 ปีนะครับ ผมก็จะขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปแวะ ล้างหน้าล้างตาอยู่ริมโขงนะครับ ต้องขออภัยนะครับกระทันหัน ลืม ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย ต้องไปซื้อแปรงสีฟัน ข้างทางนะครับ แล้วก็น้ำขวดหนึ่งไปนั่งล้างหน้าอยู่ข้าง แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผม เห็นนะครับ ก็อำเภอเขมราฐนี่แหละครับ สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆผมก็ขี่ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะมีคนวิ่งออกกำลังกายอยู่นะครับ ผมก็หาที่เหมาะๆล้างหน้าแปรงฟัน และก็มองดูแม่น้ำโขง และมองพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับ แล้วล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วผมก็น่าจะเตรียมตัวไปงานแต่งของน้องชายนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเริ่มงานกันแต่เช้าเลยครับ อันนี้ก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ นานๆได้มาทีตอนเย็นก็จะมาดูถนนคนเดินนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ถนนคนเดิน ตอนเย็นๆ เขาบอกว่ามีนางรำและมีสินค้าหลากหลายจากฝั่งเพื่อนบ้านมาด้วยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเดิน แต่ต้องอีก EP หน้านะครับ เพราะว่า EP นี้ตัดออกไปเยอะแล้วเหมือนกัน แต่มันก็เป็นส่วนที่สวยงาม ผมก็อยากเก็บมันไว้ ก็ถือว่ายาวพอสมควรนะครับ 21 นาที อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดูคนบ้าแปรงฟันข้างแม่น้ำโขงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ